สวัสดีเพื่อนๆชาว Arsenal ทุกคนนะครับผมพบกับผม Moo AFC Arsenal นะครับ วันนี้มีข่าวอัปเดตนะผมเกี่ยวกับคาเบรียล เฆซุสแล้วก็ราฟินญา และก็นูโนตาวาเรสนะครับ จะมีอัปเดตยังไงนั้นเดี๋ยวไปชมใน เนื้อข่าวกันเลยนะครับ เมื่อคืนนะครับผมได้เมื่อคืนผมก็ได้เลื่อนดูทวิตเตอร์นะครับตอนทำงานอยู่ก็เลื่อนทวิตเตอร์ดูก็มีรายงานจาก ฟาบริซิโอโรมาโนแล้วก็เทพเดวิดแล้วก็คุณชาว ชาววัดนะครับผมนะ รายงานมาตรงกันเลยนะครับว่า Arsenal เนี่ยกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เคาะค่าตัวของกาเบรียล เฆซุสลงตัวแล้วอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับผมนะแล้วก็มี option add-on นะครับอาจจะไปถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับในการย้ายทีมครั้งนี้กาเบรียล เฆซุสนะครับจะเข้ามาเป็นกองหน้าศูนย์หน้าตัวหลักของทีม Arsenal นะครับหลัง Arsenal เนี่ยไม่ต่อสัญญาของอเล็กซานเดร์ ลากาเซตนะครับแล้วก็ไม่มีกองหน้าเลยเหลือแค่เอ็ดดี้เอ็นเคเทียคนเดียวนะครับ ทีนี้นะครับฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวดังของอ่าอิตาเลียนเนี่ย บอกว่า Arsenal กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็บรรลุข้อตกลงเรียบร้อยแล้วในวันนี้ก็คือคืนวันศุกร์ค่าตัวของกาเบรียล เฆซุสอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์รายงานตรงกับคุณชาวสวัสดิ์เลยนะครับผม ตอนนี้เหลือเพียง เขาเรียกว่าอะไรการเจรจาเงื่อนไขนะครับ ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะ ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายเพื่อทำให้การย้ายทีมเนี่ย การคว้าตัวนักเตะเนี่ยเสร็จสิ้นอีกไม่ช้านี้นะครับผม แล้วก็คุณ แล้วก็เทพเดวิดนะครับเดวิดออนสตินก็ออกมายืนยันเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่า Arsenal คว้าตัวกาเบรียล เฆซุสเนี่ยกองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีก็คือ สี่สิบห้า ล้านปอนด์เหมือนกันนะครับผมนะ โอเคจะทำให้เรามีนักเตะบราซิลอยู่ในทีมกี่คนล่ะกาเบรียล มากันเยสกาเบรียล มาเตเนลลี่กาเบรียล เฆซุสทีนี้เดลี่เทเลกราฟนะครับสื่อชั้นนำของอังกฤษก็วิเคราะห์การเสริมทีมนะครับ ว่ากาเบรียล เฆซุสเนี่ยจะเข้ามาเติมเต็มในแดนหน้าของ Arsenal นะครับ ดาวยิงรายนี้ตอบโจทย์กับทีม Arsenal แบบไหนนะครับเมื่อ Arsenal ต้องการเพิ่มจำนวนประตูเขาเรียกว่าอะไร ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย Arsenal เกมรับเกมทำเกมบุกอะไรดีหมดเหลือแค่การจบสกอร์ก็หวังว่ากาเบรียล เฆซุสเนี่ยจะเข้ามาเติมเต็มแล้วก็มีศักยภาพในการจบสกอร์นะครับผมนะซึ่งกาเบรียล เฆซุสนี่เล่นกับแมนซิตี้เนี่ยเขายิงไปห้าสิบแปดประตูกับยี่สิบเก้าแอสซิสต์จากหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเกม นะครับส่วนมากเนี่ย กาเบรียล เฆซุสเนี่ยจะเล่นเป็นตัวสำรองซะส่วนมาก นะครับไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงตัวจริง นะครับเลยทำให้การ ลงเล่นไม่ต่อเนื่องนะครับดังนั้นนะครับผมนะดีลของกาเบรียล เฆซุสเนี่ย ก็ผมคิดว่านะตอนเนี้ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงแล้วนะครับผมรอให้มาชูเสื้อ ว่าที่นักเตะเบอร์เก้าเราได้เลยนะครับไม่คง ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะครับข้อตกลงส่วนตัวเงื่อนไขอะไรต่างๆของนักเตะเสร็จสรรพเรียบร้อยน่าจะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการไม่วันสองวันนี้แหละ นะครับหลังจากที่ดีลของคาเบรียล เฆซุสเสร็จสรรพเรียบร้อยนะก็คือ Arsenal เนี่ยจะจะเดินหน้าคว้าตัว ของราฟินญาจากลีดยูไนเต็ดนะครับ อย่างที่รายงานมุนโดเดโปเตโวนะครับสื่อดังของแคว้นคาตาลันเนี่ยก็รายงานว่า Arsenal ได้ยื่นข้อเสนอโดยรอบนี้เนี่ยเป็นเงินต้นที่ ห้าสิบห้า ล้านยูโรบวกกับออปชั่น add-on สิบห้า ล้านยูโรนะครับให้กับ ทางลีดยูไนเต็ด พิจารณาอ่าแล้วก็ลีดยูไนเต็ดเนี่ยกำลังพิจารณาดีลข้อเสนอดังกล่าวอยู่นะครับฟาบริซิโอโรมาโน่ก็ออกมาอัปเดตเกี่ยวกับข่าวของราฟินญาเหมือนกันว่า Arsenal เนี่ย ต้องการนักเตะรายนี้นะครับเพราะว่าอาร์เตต้าเนี่ยชอบนักเตะรายนี้มากๆชอบราฟินญานะครับผมนะแต่ก็มีท็อตแนมฮอตสเปอร์เชลซีนะครับที่เข้ามาร่วมเจรจายื่นข้อเสนอด้วยนะครับ Arsenal ก็จะมีคู่แข่งก็คือสเปอร์กับเชลซีที่มาร่วมคว้าตัวราฟินญานะครับผมนะแต่ ราฟินญาเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะ มา Arsenal มากกว่านะครับตอนนี้เชลซีเนี่ยกำลังให้ความสนใจราฮิมสเตอร์ลิงอยู่นะครับอาจจะไป เจรจาค่าตัวหรือว่าไปปิดดีลของสเตอร์ลิงให้เสร็จสรรพเรียบร้อยถึงมาเจรจาราฟินญาต่อนะครับซึ่ง Arsenal เนี่ยก็ช้าไม่ได้แล้วแต่นะครับ รอดูว่าเอดูกัสปาเนี่ยจะไปเจรจาแล้วก็มี การเจรจาแบบไหนที่จะคว้า ตัวของราฟินญามานะครับผมนะแต่โรมาโน่เนี่ยก็รายงานออกมาว่าภายในสัปดาห์หน้าเนี่ย Arsenal เนี่ยจะ ทำการ เจรจาข้อเสนอเนี่ยอย่างหนักเลยผลักดันดีลนี้อย่างหนักเกี่ยวกับราฟินญาเพราะว่าเป็นที่ต้องการของมิเกลอาร์เตต้าที่ชอบนักเตะเป็นการส่วนตัวด้วยนะครับโอเคไปข่าวต่อไปเลย มาดูเกี่ยวกับนูโน่ตาวาเรสนะครับผมที่ว่ามีข่าวอัตตาเลต้าใช่ไหมที่สนใจนูโน่ตาวาเรสที่อยากเจรจากับ Arsenal แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเจรจากับ Arsenal นะครับเพราะว่าอัตตาเลต้าเนี่ยก็ให้ความสนใจแล้วจับตามองนูโน่ตาวาเรสอยู่นะครับ แต่เดเอเลนติกนะครับ รายงานว่าโอลิมปิกมาร์เซยเนี่ยก็ต้องการเซ็นสัญญากับนูโน่ตาวาเรสแบ็กซ้ายของ Arsenal เหมือนกันนะครับ ต้องการคว้าตัวเนี่ยแบบยืมตัวและ Arsenal ก็พร้อมพิจารณาที่จะปล่อยฟูลแบ็กรายนี้หากนะครับ หาก Arsenal ไปคว้าตัวของ นักเตะรายใหม่ก็คือ ลิซันโดมาร์ติเนสนะครับหากได้ลิซันโดมาร์ติเนสเนี่ย Arsenal พวกเขาเนี่ยก็จะพร้อมปล่อยนูโน่ตาวาเรสแบบยืมตัวให้โอลิมปิกมาร์เซยยืมตัวนั่นเองนะครับถ้าดีลของราฟินญาเสร็จหรือว่าไม่แน่นะอาจจะเป็นลิซันโดมาร์ติเนส ก็ได้เพราะว่าตอนนี้ Arsenal ทำการปิดข่าวได้ดีมากๆเลยนะครับผมนะซึ่ง Arsenal เนี่ยกำลังพยายามที่จะเสริมเกมรับเหมือนกันนะครับผมคือต้องการคว้าตัวลิซันโดมาร์ติเนสกองหลังของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับถือเป็นเป้าหมายหลักของอาร์เตต้าในซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับแล้วก็โอลิมปิกมาร์เซยเนี่ยอาจนะครับผมอาจยื่นข้อเสนอนูโน่ตาวาเรสเนี่ยพ่วงออปชั่นซื้อขาดให้ Arsenal พิจารณานะครับผมนะฟุตเมกาโต้ก็รายงานว่านะครับโอลิมปิกมาร์เซยเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอนะครับยืมตัวนูโน่ตาวาเรสพ่วงออปชั่นซื้อขาด นะครับมาให้ Arsenal ในเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาแต่ทาง Arsenal เนี่ยก็ไม่มีการตอบกลับแต่อย่างใดนะครับอันนี้ก็ฟังไว้ก่อนนะผมนะเผื่อว่า Arsenal เนี่ยได้ลิซันโดมาร์ติเนสมาก็ไม่แน่อาจจะปล่อยโนโนตาวาเรสก็ได้แบบยืมตัวนะครับให้ออกให้น้องเนี่ยออกไปเก็บประสบการณ์ก่อนนะครับเพราะว่าเล่นอยู่ใน Arsenal เนี่ยฤดูกาลที่ผ่านมานี่รั่วรั่วเกินรั่วมากๆนะครับ <laughs> นอกจากนี้นะครับก็ยังมีรายงานว่ามาร์กเซยเนี่ย ได้มีการติดต่อเพื่อขอซื้อวิลเลียมซาลิบานะครับเซนเตอร์แบ็กของ Arsenal ไปร่วมทีมแบบถาวร นะครับซึ่งนักเตะเนี่ยเคย โดนยืมตัวไปค้าแข่งแล้วทำผลงานได้ดี นะครับซึ่งมาร์กเซยเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอมาให้ Arsenal ใน สามสี่ วันที่ผ่านมา ยี่สิบห้า ล้านยูโรซึ่งก็โดน Arsenal ปฏิเสธไปทันควันนะเพราะว่า Arsenal เนี่ยไม่ได้ต้องการปล่อยวิลเลียมซาลิบาออกจากทีมแต่อย่างใดเพราะว่า มิเกล อาร์เตต้าเนี่ยต้องการให้วิลเลียมซาลิบามาเป็น ตัวเลือกมาเป็นกำลังหลักในทีมในซัมเมอร์หน้านะครับ นะครับ Arsenal ไม่มีความสนใจที่จะปล่อยเลยนะครับกับกองหลังวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้นะครับแต่ก็ล่าสุดนะครับมาร์กเซยอาจจะมีการยื่น ข้อเสนอเพื่อซื้อวิลเลียมซาลิบาในราคา สามสิบ ล้านยูโรแต่ผมว่า Arsenal ไม่ปล่อยหรอกนะครับผมราคานี้นะครับถ้าจะเอาออกมาเลยครับ สี่สิบ ล้านปอนด์ <laughs> นะแต่ผมไม่อยากให้ปล่อยนะผมว่า อยากให้น้องมาเป็นกำลังหลักในทีมเราเหมือนกันนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับของวิลเลียมซาลิบาแล้วก็โนโนตาวาเลส ก็ข่าวอื่นๆก็ไม่มีอะไรแล้วนอกจากการ เจรจา Arsenal เจรจากับแมนซิตี้เพื่อคว้าตัวของ กาเบรียลเชซุสได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเหลือแต่รายละเอียดนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับนักเตะนะครับอาจจะวันสองวันนี้อาจจะได้ชูเสื้อก็ได้นะครับ ข่าวอื่นๆก็ไม่มีแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอเลื่อนดูทวิตเตอร์แป๊บหนึ่งไม่มีแล้วนะ ก็ ส่วนดีลของยูริเตเลมันเนี่ยก็เงียบๆไปแล้วนะครับไม่มีการพูดถึงแต่อย่างใด นะครับ อาจจะแบบไป คว้าตัวหลักๆก่อนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับเพราะว่า ทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ไม่มีทีมใดที่จะยื่นซื้อเลย นะครับมีแต่ Arsenal ที่สนใจอยู่ทีมเดียวนะครับของอ่าในส่วนของยูริเตเลมันนะครับ นักเตะก็ยูริเตเลมันก็แบบ เคยออกมาสัมภาษณ์ว่าอยากไปเล่นในทีมที่ เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแต่ทีมที่ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกนี่ก็ยังไม่มีทีมไหนในพรีเมียร์ลีกที่จะยื่นซื้อเลย นะครับก็มีแค่ Arsenal แต่นักเตะก็ไม่เป็นโอกาสนะครับแล้วก็นักเตะเนี่ยปฏิเสธที่จะไม่ต่อสัญญา เพิ่มกับเลสเตอร์ซิตี้แต่อย่างใดนะครับ โอเคก็คร่าวๆประมาณนี้วันนี้นะครับผมเผื่อมีอะไรอัปเดตอีกเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับฟังนะครับผม ยังไงถ้าชอบข่าวอาร์เซนอลก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe นะครับผมกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะครับผมนะยังไงก็ฝากทุกๆคนไว้ด้วยนะครับโอเคขอให้แฟนๆอาร์เซนอลวันนี้มีแต่ความสุขยิ้มได้ทั้งวันนะครับเพราะเราปิดดีล คว้าตัวกาเบรียล เฆซุสแล้วนะครับโอเค คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ